สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับพบกับผมนนท์นะครับและเกมที่ <coughs> กูรู้อยู่แล้วแหละ Minecraft ไงโอ้โห ตอนนี้เราอยู่ใน map ของ Fun World นะครับไปโหลดมาเล่นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เออก็ ก็เขาขยันสร้างเราก็ต้องขยันเล่นด้วยครับนะ ซึ่งมันเป็น map เป็นเกมนะครับนะเป็น map ในโหมดเกมนะครับเกมนี้ แบบนี้ครับนะ เออนั่นน่ะดาบไม้ธนูลูกธนูสองอันเลยธนูอีกอันหนึ่งนะครับ ผมมีความเอ้ยเดี๋ยว ธนูเดียวก็พอแล้วมันคงไม่พังหรอกแหม นี่รถรางครับรถราง อันเดียวพอครับได้ยินเสียงหมาไหม เหมือนหมามันเห่าอยู่ตรงไหนอะ อุ๊ยโอ้โห มีกระดาษเอากระดาษไปทำจังได อะไร อะไรวะเนี่ย อู้ ตกใจ ตกใจหมด อ่า นี่ บาสเกตบอล อืม ขนแกะสีส้ม เอามาทำอะไรเนี่ย เฮ้ยแต่นี้มัน มีเพชรด้วยครับนะ เพชรมาครับคุกกี้มาด้วยครับ เรื่องจริง อ่า นี่ไปไหนวะเดี๋ยว <coughs> ขอดูให้ทั่วก่อน เออุ้ย รางครับ โอ้ อุ้ยกำ ไปแล้วเนอะ โอ้ใจเย็น โอ้โอ้โอ้ยมันโคตรมืดโอ้ยมันโคตรมืดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัส โอ้โห โอเค โอ้ เฮ้ย Minecraft ให้กูกลัวได้ไงวะ โอ้ยเอาแล้วแล้ว โอ้ยพี่ลาวาด้วยชิบหาย โอ้โหโอ้โหตรงไหนวะอ๋อ เอ้า นะ เมื่อกี้เกิดการแมป <coughs> ทะลุแมปขึ้นนะฮะ เนื่องจากที่มันแคบนะ เวลาลงจากรถไฟเนี่ย มันก็ไปข้างนอกเลย ก็เลยต้องไปนั่งรถไฟมาใหม่ อยู่ไหนวะเนี่ย อ้าว อ้าว โอ้ คือแบบว่า สนุกครับ สนุก โอเค โอเค สนุก สนุก เจ๋งว่ะไอ้เหี้ย อุ้ย ก็เจ๋งจริงนะครับนะ เราจะไล่ดูนี่เป็นห้องพยาบาลหรือเปล่าครับ อ่ะฮะ ต้องเอาครับ ไม่ได้หรอกครับ นะ แอปเปิลทองด้วย อยากฟื้นฟูครับ เอาให้หมดนะ งกครับ งกเหมือนคนงกนะ โอเค อ่ะ อืม นี่มีอะไรอีก ไปได้ไหม อ่า โอ้ ซ่อม หาอะไรไม่รู้ครับนะ กำลังซ่อมอยู่ระหว่างกำลังซ่อมอะไรนี่แหละนะครับ อะไรครับ เราไปหาอะไรอื่นๆเล่นกันดีกว่า อืม เดี๋ยวอะไรเนี่ย อืม มาทำไม ร้านอะไร ร้านขายของเหรอ เรือครับ <laughs> เป็นแบบเกมมินิเกมอะไรอย่างเงี้ย ดีก็คือไฟอีกแล้ว
นี่ให้เด็กเล่นหรือไงวะ โอ้ โอเค ใหญ่ดีเนอะ เดี๋ยว โอ้ มีเพชรด้วยครับ โอ้ ยาวนี่หว่า ขึ้นเลยอะ รอหาอะไรกันอยู่ เอ้า กำ มันมีให้กดปุ่มเราก็ลืม อืดเลยครับ อ่า อืม นี่อะไรวะเนี่ย โอเค โอ้ บ้าน โอ้ เหมือง โอ้ สปาว ไม่มีอะไร โอ้ ฮัชชี่ <coughs> ฮัทโอ้ย เด็ด โอ้ เออ ถ้าคุณจะทำแค่นี้เนี่ย อ้าว <laughs> อีกแล้ว มางอกอยู่นะครับ ถ้ามึงจะทำแค่นี้นะ เอ้ย แต่ต้อง ต้องเข้าใจคนสร้างนะ ดูจากหลักการแล้วก็น่าจะใช้ ใช้มือนะครับ ใช้มือในการทำ ไม่คุ้ยมีใครเอาตีนทำหรอก โอ้
อ่า ข้างบนนี้มีเหี้ยอะไรครับ <coughs> มีไม่ค่อยสบาย หิมะ อ๋อ นี่ตกเจาะ อ่า ตัวเพชร เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อุ้ย ทำไมมันทำแบบอย่างนี้ได้เลยวะ อันนี้กูไม่เข้าใจอย่างแรง หกสิบสี่อันแบบ มันซ้อนกันได้ไงอ่ะ งงเลย งงเลยครับ เอ้ย โอ้ ที่ไหนเนี่ย โอ้ ไม่เอาอะไม่ขึ้น รู้แล้วว่าข้างบนเป็นอะไร เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถไฟตรงนั้นต้องขึ้นตรงไหนนะ เอ๊ะไง เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาครับ เดี๋ยวเราค่อยมา อยากขึ้นรถไฟก่อนนะครับ นี่คืออะไร โอ้ย ตกใจ รถไฟก่อน โอ้โห อย่างแรงอ่ะ อย่าง อย่างแรงเลยครับ โอ้ เสียงรถไฟนี่แบบว่า โอ้ รู้สึกว่า หูผมนี่จะ นะ โอ้ โอ้ มันอื้อๆอยู่ในหูหมดแล้ว เดี๋ยวขอ ตรวจดูรอบๆสักนิด อืม อยากขึ้นรถไฟนี้มากกว่า รถไฟนรก อ่า ตั้งชื่อว่าอเวจี สายอเวจีแล้วกัน อันนี้มีแปะอะไร เอ้า เข้าไปได้ อ่า เอ้า สายนี้เหรอ โอเค เฮ้ย
โอ้ ว้าว โอ้แม่งสวยว่ะ สวยจริงๆ แต่ว่าเสียง <laughs> โอเค เย่เย่โอ้โอ้จะจะโอ้โอ้โห เอา มีติดไฟด้วยอ่ะ โอ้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  อ่า โอ้จ่าฟิน โอ้ไอเวนเอ้ย เฮ้ย ขึ้นดิ ขึ้นดิ ขึ้น ใจเย็น ใจเย็น โอ้ โอ้ กินอะไรดี กิน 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 โอ้ย น้ำยา รี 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 รีเร็ว รีเร็ว อืม รีก่อน ถอดชุดก่อนดีไหมวะ ไม่ต้องหรอก โอ้ย แม่ ผมนี่อึ้งไปเลย <laughs> โอเค ขึ้นตรงนี้มาก ไป โอ้โอ้ สวัสดีครับ โอ้ อะ โอ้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 อะ ฮ่า เวรเลย โอเค ทำสวยดีนะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ใช้ได้อยู่ เอ๊ะ เสียงหมามาจากไหนเนี่ย ในเกมเนี่ยครับ เพราะผมถ่ายตอนเช้าไม่มีหมาหรอก อืม โอเค ตอนนี้ก็ ลอง ไปที่ตึก H นะครับ ตึก H นี้แล้วกัน ที่สุดท้ายแล้วครับนะ <coughs> เว้ย เอ้ย อะไรวะ มันคืออะไร เออ ช่างมัน เข้าไปดูข้างในได้ปะ กระดาษ paper paper โอเค ตึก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  ภาพวาดเหรอ เอ้า เออ ภาพวาดนี่หว่า มีแค่นี้เหรอ โอ้ย นี่ไง มีทางไป water lobby อ่า อ๋อ เป็นเหมือนแบบ โรงแรมอะไรเงี้ยครับ นะ เฮ้ย แจ๋วนะ ผมว่าแจ๋วนะ แล้วสีแม่งสวยด้วยครับ อืม เฮ้ย แจ๋วจริงๆว่ะ โห เฮ้ย ทำแบบนี้โคตรเลยอ่ะ แบบ สุดยอด สุดยอด จริงๆ อืม โห เยี่ยมเลยครับ โอเค ไปไม่ได้ละ โอ้ย ตรงนี้มีแบบนี้ด้วยอ่ะ โอ้โห แจ๋ว สุดๆนะครับ แม่ง เจ๋งว่ะ โอเคครับ ผมประทับใจอันนี้มาก นะ สร้างได้อร่อง นะครับ ผ่านนะ ผ่าน ผ่าน สร้างงี้นี่ผ่าน ผ่าน ผ่าน ให้ผ่านเลย โอเค สิบเต็มครับ สิบเต็ม ดีใจปะ ดีใจปะ <laughs> โอเค สำหรับแมป ฟัน ตายอยู่ไหน <laughs> Fun World โอเค ก็ ก็ถือว่าทำมาได้อย่าง ดีนะครับ แล้วครั้งหน้าจะเป็นแมปโจรไทยหรือแมปเกมอะไรก็ ก็รับสไครต์ได้ใช้ติดตามกันต่อไปนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ ก็ see you next time see you soon see you again ครับ